สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ผู้ชอบในการปลูกทุเรียนทุกท่านครับ วันนี้พามาชม เจ้าตัว ไวร้ายนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆ จะ เรียก พืชตัวนี้ ว่าอะไรนะครับ แต่ผมเรียก เกล็ดนคราชนะครับ ตัวนี้ภัยเงียบนะครับ เมื่อทุเรียนของท่านอายุ สิบกว่าปีขึ้นนะครับ ตัวนี้ อาจจะมาจากนกนะครับ หรือว่าอาจจะปลิวมาติดบริเวณ ลำต้นและก็กิ่งของทุเรียนใหญ่นะครับ เมื่อเราปล่อยทิ้งไว้ละเลยนะครับ ไม่สนใจไม่ดึง ไม่ลอกออกนะครับ ตัวนี้นะครับจะ เกาะ ตามกิ่งตามลำต้นจนเต็มไปหมดนะครับ เมื่อเกาะนานไปนะครับทำให้ เขานะครับรากเขาดูด น้ำเลี้ยง ดูดอาหารบริเวณท้องกิ่งนะครับ ทำให้ ทุเรียนของเรา ออกดอกติดผล ยากมากยิ่งขึ้นครับ พอทุเรียนโตนะครับต้องคอยสังเกตแล้วก็คอยลอกคอยดึงออกนะครับ ไม่งั้นเขาจะ ไปเรื่อยๆนะครับ จนเต็มต้นนะครับ ทีนี้จะจัดการยากนะครับ แถวภาคใต้เขาใช้ การจ้าง ลอกพืชชนิดนี้ออก ใช้ค่าจ้างอัตราเป็นต้นแพงมากครับ บางท่านอาจคิดว่า ไม่เป็นอะไรนะครับ เป็นการพึ่งพาอาศัยของ ธรรมชาติ แต่ผมคิดว่าในระยะยาว เขาจะกินนะครับ กินปลายใบปลายกิ่งจนผุแล้วก็หักหมดนะครับ หมดสภาพเสื่อมสภาพ เร็วกว่าปกติครับ ส่วนนี้ก็เริ่มมี ให้เห็นบ้างแล้วนะครับ ผมก็จะทำการลอกออกครับ ผมเคย ดูสวนใหญ่ๆมานะครับ ก็เขาจะใช้ ใบเลื่อยใบเลื่อยโค้งนะครับ เก่าๆหมดคมนะครับ ก็จับมาโค้งแล้วก็ ผูกมัดติดกับไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ใช้ฟันเลื่อยนะครับ ดึงไปแบบนี้ครับ ก็จะหลุดอย่างง่ายดายนะครับ แต่ก็ต้อง ใช้ความชำนาญแล้วก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวด้วยนะครับสำหรับการขึ้นต้นไม้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามา ดู วัชพืชที่คอยรบกวน ในท้องกิ่งทุเรียนใหญ่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจากลาไปก่อน สวัสดีครับ